สวัสดีทุกท่านครับที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเส้นทางที่เห็นก็คือมาจากอำเภอขุขันธ์นะ แล้วก็ เข้าตัวเมืองศรีสะเกษครับก่อนถึงปั๊มปตทครับ ผมเห็น ร้านหนึ่งร้านครับชื่อว่าอ้วนอะไหล่ยนต์นะนี่ กำลังวิ่งหาอะไหล่เพื่อไปซ่อมรถยนต์ครับมาเจอร้านนี้ครับอ้วนอะไหล่ยนต์ หรือว่าใกล้ๆกับแยกไอติมหรือว่าแยกโรงไอติมอำเภอเมืองศรีสะเกษครับก่อนที่จะถึงแยกโรงไอติม มาเจอร้านนี้ครับ น่าสนใจมากครับเพราะอะไรครับดูครับ อะไหล่ที่มาเนี่ย ใครที่กำลังวิ่งหาอะไหล่มือสองแท้ถอดนะ นี่ครับ แท้ถอด หลายรุ่นหลายแบบเลยนี่เจ้าของร้านครับอยู่นี่ครับสวัสดีครับ พี่อ้วนนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคช่างอ้วนครับเจ้าของร้านนะ เป็นอะไหล่แท้ถอดไหมช่าง
ครับผมส่วนมากเป็นอะไรแท้ถอดครับ
อะไหล่แท้ถอด ครับอยากได้ชิ้นไหนรุ่นไหนอะไรก็เข้ามาดูได้นะครับพื้นที่ไม่ไกลครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษใครใกล้ๆอยู่แถวนี้ก็เรียนเชิญได้เลยครับมีดูครับเดี๋ยวผมพาดูอะไร รอบๆก่อนนะเดี๋ยวช่างรับโทรศัพท์อยู่นะครับนี่ฮะ นี่ช่วงล่างก็มีนะครับ นี่ เยอะเลยครับ พอดีวิ่งหาอะไรแล้วก็มาเจอร้านนี้นะครับก็มา พาทุกท่านมาชมกันนะครับ โอ้โหดูสายไฟ มีเครื่องด้วยครับ นี่ ข้อดีของร้านนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆครับ ใครอยู่เมืองสุรินทร์ศรีสะเกษ มาได้เลยครับผมอยู่สุรินทร์ครับพอดีวิ่งหาอะไรก็มาเจอร้านนี้ก็ถูกใจเลย นี่ฮะมีคานเลยนี่เขาเรียกคาน ห้องเครื่อง นี่ นี่ครับเจ้าของร้านครับโอเคสัมภาษณ์ก่อน <laughs>
ครับผม
อะไรที่เราได้มาก็คือแท้ถอดถูกไหมครับ
ครับ
แท้ถอดแล้วก็มาดูตามสภาพเนาะ
ครับ
อ่า
ส่วนมากจะเป็นอะไรซื้อตามลานตัดซากอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ซากประมูล
อ๋อ
โรงพักมั่งซากชนอุบัติเหตุมั่งอย่างนี้ครับ
อืม
เขาตัดก็ไปหาซื้อเก็บ เก็บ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 มารวมรวมกันขายที่นี่ครับ
ของแท้แน่นอน
ครับผม
แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเนาะแล้วก็ราคาก็มาดูสภาพครับก็ค่อยคุยกัน
ครับ ครับราคาก็ตามสภาพ
นะครับ ตามสภาพเลย
ครับผม
นี่ครับเดี๋ยวผมมาดูตรงแถวนี้ครับ จะได้ครอบคลุมวันนี้ผมมาวิ่งดูช่วงหน้าของวีโก้ครับ ช่วงหน้าวีโก้โอ้โห บานประตู นี่ครับ วีออสไททัน อันนี้แคปเปิดได้ Ford Tiger หลายรุ่นเลยนะครับ เอส แอล เอ็กซ์ Isuzu หูมากรองกรองอากาศ ประตู ไฮลักซ์วีโก้ สีเดิมครับมาเคาะดูนะครับ เนี่ย นี่ผมมาสนใจตัวนี้ครับ Toyota Smart Cab ปี สองพันสิบ นี่แคปเปิดได้ครับมาพร้อมชุดเลย ราคาไม่แรงนะ คุยกันเรื่องราคาแล้วก็ตกลงกันหน้าหน้างานได้เลยหรือว่า คุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่ฮะ วันนี้ผมมาได้ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะหม้อกรองอากาศของแท้เลยนะครับนี่ แล้วก็กระจกข้างครับนี่กระจกข้างทั้งชุด คู่หนึ่ง นะครับแล้วก็สนใจเบาะคู่หน้า อีกหนึ่งคู่นะครับแต่ฝากระบะท้าย ไปเร็วมาเร็วนะครับไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับฟิโก้ นะครับสอบถามเจ้าของร้านว่ามาเร็วไปเร็วด้วย วันนี้มาหากระบะท้ายไม่ได้นะครับ นี่ฮะ ก็เข้ามาดูได้นะครับใกล้ๆกับก่อนจะถึงแยกไอติมหรือว่าแยกโรงไอติมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะ แก้มข้างเยอะเลยครับหลังโกดัง เดินไม่ไหวนะครับ นี่ นาวาร่า รีโว หม้อน้ำเข้ามาดูได้นะครับ ช่างหรือว่าเจ้าของอู่ อะไรบางชิ้นก็ทักมาสอบถามได้เลย พวงมาลัยโอ้โห แท้ถอดมือสอง นี่ครับ เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แอดไลน์ได้ครับแล้วก็มีสองเบอร์ฮะอ้วนอะไหล่ยนต์ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ